บุญหมู่ที่สิบสี่ แม่ สมพรหอมวงหมู่ที่หนึ่ง แม่ปานีกอบการดีหมู่ที่สี่แม่แอ้วพงสะพังกับถึงหมู่ที่ห้า พ่อเกษมต่อพันหมู่ที่หนึ่งพ่อพิมลหมู่มันสี่หมู่ที่ห้า พ่อสมโพธิ พงสะพังหมู่ที่สี่ พ่อสมพงษ์แก้วสิริหมู่ที่หนึ่ง พ่อสลักเกินแก้วหมู่ที่สี่ แม่มิตรหอมบงกับหมู่ที่หนึ่งเอ้ยหมู่ที่สี่กับประธานโทษครับ กับแม่ผลสมเลยช้านะครับหมู่ที่สี่แม่พุทธพงสะพังกับเจ้าภาพ พ่อพิทยากอกำลังกับหมู่ที่สี่แม่ขำเวียง กอกำลังกับหมู่ที่หนึ่งพ่อสวัยอินอินคำป้อมหมู่ที่สี่ พ่ออำคาปาลาจุมหมู่ที่สี่พ่อสง่ายาถาหมู่ที่สี่